สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์พืชนะครับ อันนี้ก็เป็น ยอด มะเดื่อนะครับ มะเดื่อสายพันธุ์คุโรมิสุนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ ที่ได้เพาะเมล็ดไว้นะครับ อายุก็โดยประมาณ 6-8 เดือนนะครับ อันนี้เป็นตะปุ่มตะป่ำ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาเป็นอะไรนะครับ ก็ วันนี้ก็จะ มา เสียบ ยอดนะครับ โดยวิธีการเสียบยอด จะเสียบข้างนะครับ พอดีต้น อุทุมพร ต้นเขา ไม่ค่อยตรงนะครับ ต้นไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลย จะเสียบข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะตัดทิ้งนะครับ ก็จะตัดเหลือแค่นี้นะครับ ที่เสียบตออุทุมพร เพราะว่า ตออุทุมพรนะครับ ชอบขึ้นตามริมคลองนะครับ สามารถ ทน โรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับ เพราะว่าเขาจะชอบน้ำนะครับ ส่วนมากจะขึ้นตามริมคลองนะครับ ใบมีดก็ควรจะเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ผมจะใช้ช่วง ปลายนี่ก่อนนะครับ แล้วค่อยขยับเข้าไปด้านในนะครับ จะได้ไม่เปลืองใบมีดคัตเตอร์นะครับ ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ถ้าปื้นอาจจะทำให้แผลที่ปาดไม่เรียบนะครับ อาจจะทำให้ไม่ติดนะครับ ที่เหลือไว้ยาวเพราะว่า ด้านบนจะเหลือตาไว้ให้เขาเลี้ยงตอนะครับก่อนที่จะ ไม่งั้นถ้าไม่มีตา เขาอาจจะแห้งนะครับ อาจจะแห้งมาถึงกิ่งพันธุ์นะครับเลยต้อง ตรงนี้จะเป็นตาของเขานะครับตาเล็กๆ ตาเล็กนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยครับเขาจะมีตา เล็กๆนิดนึงนะครับ ด้านบนก็ต้องเฉือนทิ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้ กรรไกรตัดนะครับจะมีรอยช้ำนะครับ ปาดเฉลียงแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ เขาจะคลายน้ำนะครับให้น้ำไหลมาทางนี้นะครับเดี๋ยวจะเสียบด้านนี้นะครับ ด้านตรงข้ามนะครับ จะเสียบด้านตรงข้ามนี้นะครับ ก็จะเสียบ ตรงนี้นะครับ ส่วนกิ่งพันธุ์นะครับพันพาราฟีนะครับพันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันแค่รอบเดียวนะครับ ก็จะปาด โรยประมาณ1นิ้วนะครับ ปาด เฉพาะเปลือกนะครับไม่ต้องเข้าเนื้อไม้นะครับ แล้วก็มาที่กิ่งพันธุ์นะครับ จะหันตาออกด้านข้างนะครับ ความยาวต้นตอก็ต้องขึ้นอยู่กับ กิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์สั้นก็ จะปาดยาวมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเลยแผลที่ปาดนะครับ จะยาวเกินนะครับ ด้านในจะปาดให้สุดเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าด้านในเขาจะมีโฟมนะครับ ถ้าปาดเท่ากันทั้งสองด้านจะทำให้เป็นง่ามนะครับ ด้านนี้ก็ปาดเฉพาะ เปลือกนะครับ ถ้าไม่เท่ากันก็ ปาดให้เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์พอดีกับต้นตอก็จะดีมากนะครับ ก็จะพอดีกันเลยนะครับ ก็แผลก็เหลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดไว้นะครับ กดเลยขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพื่อ จะให้เหลือ เป็นทางระบายน้ำ ช่วงนี้นะครับ จะเหลือไว้นิดนึงนะครับ ก็กด เผื่อไว้เลยนะครับ อันนี้เทปใหญ่ๆนะครับ ก็ ตะแคงนะครับ ตะแคงแล้วก็พันนะครับ แต่ต้องเหลือช่องไว้นิดนึงนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ เพราะว่าตออุทุมพรจะคายน้ำเยอะนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้โค้งนะครับ โค้งเดี๋ยวจะเสียบด้านตรงข้ามกันนะครับ ก็จะเสียบ ช่วงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ อาจจะไม่ถึงนิ้วนะครับ ขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์นะครับ อันนี้ตาอยู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กับฝั่งนี้นะครับ ก็จะ ท่านี้นะครับ หันตาออกด้านข้างนะครับ อันนี้จะเท่ากันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับกิ่งพันธุ์นะครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ยาวก็ จะปาดได้ยาวนะครับ อันนี้ จะปาดเท่ากันนะครับ เพราะว่ากิ่งพันธุ์สั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะตัดทิ้งนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ2ต้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ต้องปาดนะครับ น้ำจะได้ไหลไปฝั่งตรงข้ามนะครับ จะไม่เข้าแผลนะครับ เสียบไม่ยากนะครับ แต่ต้องเสียบบ่อยๆนะครับ จะได้คล่องมือนะครับ เดี๋ยวก็ขอฝากช่องนิดนึงนะครับ ช่องพี่สาวคนสวยนะครับ พี่ต้อมชฎาพรนะครับ ปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ แล้วก็ ต้อมชฎาปลูกผักสวนครัว ต้อมรักการปลูก พี่ต้อมก็จะสอนเกี่ยวกับการขยาย พันธุ์ผักสวนครัว ปลูกผักสวนครัวแบบปลอดสารนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆมี ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทำ YouTube ก็สามารถปรึกษาพี่ต้อมได้นะครับ ลองเข้าไปติดตามดูนะครับ แล้วก็ ช่องน้าหนวดนะครับ เดโชสุขอินนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับหม่อนนะครับ แล้วก็สอนขยายพันธุ์พืชต่างๆนะครับ พวกหม่อนแล้วก็มะเดื่อนะครับ ส่วนหม่อนของน้าหนวดก็จะเป็นช่องเดโชสุขอินนะครับ แล้วก็ ช่องมะเดื่อก็จะเป็นช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ ทำเกี่ยวกับ ปลูกมะเดื่อแล้วก็ขยายพันธุ์มะเดื่อนะครับ ผมก็ได้ศึกษาจากน้าหนวดนะครับ วิธีการขยายพันธุ์พืชและการปลูกหม่อนปลูกมะเดื่อนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ ทางเพจ Facebook ก็เป็นมันเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมนะครับ แล้วก็จะมีเฟซของพี่ปอ อีกเฟซหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า เพื่อนๆสนใจอ้อยดำไต้หวันนะครับ ก็ต้องช่องน้อยทำสวนนะครับ นักร้องเสียงดีของเรานะครับ เข้าไปฟังเพลงเพราะๆได้นะครับ แม่บีปลูกผัก มีกระท่อมก้านแดงนะครับ สนใจติดต่อที่แม่บีปลูกผักได้นะครับ แล้วก็แม่บีครัวอาหารใต้ ผ่านไปทางใต้ก็แวะเข้าไป อุดหนุนแม่บีได้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจนะครับ ก็อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ